ตะโป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเค
ใครอะ
เพื่อนอ๋อพอดีเพื่อนเขาจะมาตีเหรียญอะ
ไปว่าจะไป ทำข้าวกับไข่อะสักรอบหนึ่ง
ข้าวกับใคร
ใช่ ตะโปมารถไข่อะ
มารถเพื่อนอะ ตอนนี้มีตังค์เก็บไปเท่าไหร่แล้วอะ
ของแบงค์ในบัญชีมี4,000เอ้ย3,000หรือ4,000
ไอ้ ทำได้กี่รอบแล้วเนี่ย
อ๋อ เพิ่งเต็มรถไปรอบนึง
มาเหรอ
ใช่
งั้นเราก็ต้องไปขี่คนละคันแล้วกัน
โอเค
อันนี้เธอเต็มได้เต็มรถยัง
ยังแป๊บนึงนะเป็นไรเนี่ย
มานี่ก่อนเปิดโทรศัพท์มา กดทวิตเตอร์ กดรูปถ่ายที่ถ่ายรูป
โอ้
เซลฟี่ ปรับเป็นเซลฟี่แล้วก็ถ่ายรูปซะแล้วก็ลง
หายแล้ว กดโดนอะไร ไม่ได้อะ
อ่ะถ่ายเองก็ได้ถูก <coughs> ชัดไหม เคลียร์นะ
โอเคค่ะ
หมายถึงไอคนที่ดูอะเคลียร์นะ
เอ๊ะ
<laughs> เปล่าไม่เป็นไร
อะไรอะ
หมายถึงอะคนที่ดูทวิตเตอร์เคลียร์นะ <coughs> บางทีอะไม่จำเป็นรับของจากคนที่เพิ่งเจอก็ได้นะ
หา
เดี๋ยวก็เตะเลย
หาจะตายแล้วไปหาหมอก่อน
มันอาจจะมีนิด เดียวนิดเดียวนิดเดียวจริง
เร็วๆเลยจะตายแล้ว
อ๋อ การโคม่าแล้วเหรอโอ้ มาแล้ว
ถ้าตายนะจะเป็นผีมาหักคอแบดคนแรกเลย
คนรักกันหักคอกันได้ไงเนี่ย
ดูดิ
ดีไง ยกนิ้วเลยใช่ไหม
โอ้
ขอโทษเข้าผิดทางอีกอ๋อ มาแล้ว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 
มันเปลืองไป
คุณหมอนอนเตียงหน่อยจะตายแล้ว
ครับเดินเข้าไปเลยครับที่หมอชุบเมื่อกี้นี่
ก็คือปีเตอร์
อะไร มองเราเป็นแมลงสาบเหรอเนี่ย
แมงสาบแต่สามารถรักษาใจคนทุกคนได้นะครับไม่เสียวไปหนึ่งที
เขามีแฟนเห็นไหมแฟนเขายืนตรงนี้เห็นไหมล่ะ
โอ้ย
ไอ้โดนกระทืบเหรอ
ขอโทษครับผมไม่เกี่ยว
อะไรอีกแล้วเหรอ
ผมไม่รู้ขออภัยณที่นี้ด้วยครับ
ครับ
ยามลมโชยมาพาพี่ห่วงนะ
โอ้ ย ยามลมโชยมา
คิดถึง
ไม่ไหวก็ไปนอนนะครับทุกค
เออ
น
ในเวรเราเป็นหมอนอกเวรเราเป็นคนบ้าครับ
ไปนอนเถอะ เดี๋ยวให้รางวัลจุ๊บทีหนึ่งจุ๊บไหม จุ๊บทีหนึ่ง
ฮะ
หยอกหยอก
โอ้
เตะ
ย
ตะโป ใครอะ
มาแล้วเหรอ
ใครอะ
อ๋ออาเปอาเป
กลุ่มเหรอ
อืมอืม
ทำเหมืองไม่ใช่เหรอ ลงมาหน่อยลงมาหน่อยมานี่หน่อยสิ
อะไร
น้องในกลุ่มใช่ไหมอ่ะ
ไม่ค่ะ
ฮะ
ไม่
เอาแล้วให้ตะโบขึ้นหลังทำไมอ่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเขาเอง
ทำไมต้องขึ้นหลังด้วยอ่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เอาก็แบดอยู่นี่ไง
อ๋อค่ะขี่หลังเฉยๆเอง
เอามันก็ไม่ใช่หรือเปล่าไม่ตะโปก็คบกับแบดอยู่นี่ไงใจไหมอย่าทำอย่างนั้นรู้จักกี่วันอ่ะ
เออรู้จักตั้งแต่ซีซั่นที่แล้ว
เราก็ให้เขาอุ้มเนาะ ต้องทำยังไงต้องทำยังไงฮะเป็นการลงโทษนะฮะ
ทำอะไรผิดอ่ะ
ไม่รู้ตัวอีก
ไม่ใช่แฟนเขาโอนมาป่ะ
ไอคนนั้นน่ะมันคิดแบบอื่นอ่ะที่ไม่ได้แบบตะโปคิดอ่ะ
ไม่มี อ่ะโอ้
รักแบดอยู่หรือเปล่าเนี่ย
รักดี
แต่ไม่เคยแสดงออกให้คนอื่นเห็นเลยนะ ก็ตะโปก็คบกับแบดอยู่แล้วไงแบดไม่อยากให้ทำอย่างนี้อยากให้ตะโปแบบเข้าใจแบดแบบรู้สึกถึงแบดบ้างโปก็แบบแสดงความรู้สึกให้แบดที่ดีบ้างเลย ไม่จะมาดูคนแถวเนี้ยแหละว่าอยู่คนเดียวหรือเปล่าไม่ก็แบบอ้า
มาดู
จริงๆด้วย
ต้องตะโปเพื่อนเยอะเออ
เพื่อนเยอะแต่ก็เข้าใจก็มีเพื่อนก็เรื่องของตาโปเลยแบดจะมันก็ไม่ต้องทายขนาดนั้นก็ได้
โอ๊ยฉันชอบ
อืม
ไม่ได้ทำ
เตะ ดูนะ ดูนะ จะฆ่ากันซะแล้วอ่ะ
อะไรอะไร
ก็อยากมองแฟนอะผิดตรงไหนอะ พระจันทร์สวยมากข้างหลังอะ ทำไมตะโปเป็นตอนเช้าอ่ะแบทเป็นตอนกลางคืนเดี๋ยวพระจันทร์สวยมากเลยตอนเนี้ย
อ้าวจริงเหรอ
เดี๋ยวถ่ายให้ดู แปลกแต่จริง Oh my god
เราอยู่โลกกัน
อยู่คนละโลกแต่ใจอยู่ด้วยกันอะ
ไอ้บ้า
ไอ้ดื้อ
ไอ้บ้า
ไอ้ดื้อ
ไอ้ดื้อไม่มีทำโปเรียบร้อยสุดแล้ว
ตรงโน้นอ่ะแบดตอนนั้นอ่ะตะโปแล้วก็เอามารวมกันแล้วก็ตีกันเกิดฟ้าผ่า
ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ตียังไม่ออกเลย
โอ้ยขอโทษเมื่อกี้
โอ้ย
แบดเล็งอย่างนี้ ไม่ใช่ตอยโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้นี่ไอ้คนบ้า
คนบ้าก็ต้องอยู่กับคนดื้ออะดิ
ยังจะว่า ใครเขิน หืมไม่มี
นี่ไงแก้มแดงเนี่ยเห็นไหมนะ เขินอะไรเนี่ยโอ้หูแดงแล้วเนี่ย ปากแดงหูแดงเหม่งแดงเนี่ย อุ๊ย โทษที โทษที ขับดีๆนะ
รู้แล้ว
อย่าดื้ออย่าดื้อ
ระบบมันซ่อมให้ไม่ได้
อ๋อ ช่างครับผมมีเพลงประจำให้ช่างด้วยนะครับ
จัดมาฮะ
ช่าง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 น้องเคยเห็นช่างหรือเปล่า
ช่างมันตัวต้ม
อันนี้คือไอเดียผมเลยนะ
สุดๆฮะ
มันจะได้ไหมเนี่ย
อันชันอะกับ
ช่างได้เงิน
200 บาทครับ
โอเคเดี๋ยว
ID 37
บอกให้กอดแบดหน่อยได้ไหม โอเคชื่นใจละ เดี๋ยวก็หน้าทิ่มตรงเนี้ย จะลองก็ลองกันสิ แบทจะให้ปืนอันหนึ่งแบทจะให้ตะโปให้ปืนอันหนึ่งแล้วก็มีของแบทอันหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
ก็ได้มีกันและกันไง
อ่า
อันนี้ไม่ผ่านนะเฮ้ย แสดงว่าจับเป็นตัวประกันยังไม่มาไม่เรียกค่าไถ่เรียกค่าไถ่หัวใจอะ
ยัง <coughs>
<coughs> มาดิใครถึงกาลาดคาสิโนก่อนก็ได้ใครถึงกาลาดคาสิโนก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
อ่า <laughs> เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เป็นไง
โกง
เดี๋ยวก็บอกแล้วถ้าเป็นเรื่องสปอร์ตอะแบทชนะหมดอะ
โกง
อืม
โกง
อืมขี้โกงอะไรใช่ไหมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ ช้ากว่ารถแต่อ๋อ เนี่ยเนี่ยเนี่ยใช้กำลังเนี่ยเห็นไหมแพ้แล้วใช้กำลังเนี่ยเนี่ยอ๋อ เห็นไหม
จะถอยรถ ไม่ได้แอบนะไม่ได้แอบเลยสักหน่อย
อย่า
ปิดตาแล้ว <laughs>
ขับอะไรอ่ะไอ้ดูคนดื้อนะคนดื้อแอบดูนะ งอนอีก ให้ขิงนิดเดียวก็ไม่ได้ งอนตัวเองขิงก็นะทั้งแต่งตัวอะไรนะ เลอะเล่เลอะเล่เลอะเล่ เอาโดนัทครับ
เอาเท่าไหร่คะ
อืม10 อันอะ แล้วก็โคล่า10 กระป๋อง
ซื้อเยอะเกินไม่ขายค่ะ
แม่ค้าน่ารักอะครับผิดตรงไหนครับ
อีกแล้วอีกแล้ว
ขอชอบแม่ค้าได้หรือเปล่าครับ
ชี้หน้า ชี้หน้าเลย
ขอชอบแม่ค้าได้หรือเปล่าครับสวยๆสวยๆต่อยตึงหรือเปล่าครับ
ไม่ ต่อยไหมล่ะ
มีพิซซ่าด้วยเหรอครับเนี่ย
อ๋อไม่ขายแล้วค่ะอุ้ย
โอ้แม่ค้ารุนแรงอ่ะ
เก็บป้ายแล้วค่ะไม่ขายแล้วค่ะ
ตะตะโป ตะโปว่ากระโดดตรงนี้ลงน้ำ <laughs> มันจะลงน้ำไหม
ตะโปว่าไม่ถึงอ่ะ
ถึงเนี่ยคอยดู ขับอะไร
อ๋อเปล่า คำคนกระโดดลงน้ำเนี่ย แบทเล่นแค่ในกลมๆเนี่ยพอ
ปืนปืนแทนอมือแทนอ ล้อเลียนเหรอ ล้อเลียนเหรอ
เล่นแค่ในนี้ยังพอแล้ว
สีตาสีเขียวอะตะโปใส่
เขียว
ใส่คอนแทคเลนส์
เราไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์เราตาเขียวเพราะว่าเราโดนอ่ะคนบางคนต่อย
อ๋อมันอยู่ข้างในเลยนะมันจะต่อยข้างในได้ไง
ไม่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 
ไม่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 
จิ้มตาจิ้มตา
จิ้มจิ้ม
จิ้มตา
จิ้มก็กอดดิ นี่ไง
จิ้มตา
ดี
ตาย
ดี
ตาย
ดี
อ๋อให้เรียกหมอไหมอะโหเป็นไรอะ เป็นไรอะ
เนี่ยเด็ดแล้วล่ะ รับดอกไม้ได้ไหมครับ
เอามาค่ะเอามาอย่างนี้นะ
นั่นแหละ เฉียบ
เนี่ยด้วย
โอ้โห ดีเหมือนกันนะเนี่ยรักนายจะบื้อ
ใครบื้อไม่มี
ตาโปเป็นตาบื้อได้ไหม
ไม่ได้
แล้วใคร
ถ้าเหนื่อยพักก่อนก็ได้นะ
เขาพักใจใกล้ๆตาโปได้หรือเปล่า
<laughs> หยอดเก่ง
โปอยู่ไหนทำอะไรอยู่กินข้าวยังกินน้ำยังอาบน้ำยังอยู่กับใคร
สวัสดีค่ะอยู่เมือง อ๋อ อ๋อพูดไม่ทันเลยอะ อยู่เมือง
อยู่ไหน อยู่เมืองเหรอ
อยู่เมืองอยู่เมืองใช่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 
งั้นเดี๋ยวแวะไปหา มานี่ก่อนคิดถึง โอ้ยเตยทำไมอ่ะก็
อุ้ย อุ้ย
เดี๋ยวเรียกให้
ไม่เต็มค่ะ เป็นคนไม่เต็มบาท
อ้าวก็เพิ่งรู้เหรอ
อ่า อย่าพูด ตบขนาดนี้เอามาเลยคนละ2,000โอ้ เมื่อกี้ใครบ้างเมื่อกี้ใครบ้าง
อ่านมันทุกข้อความแค่หลับตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอยังคงพลัำเพลอยังละเมอ
แล้วไปเจอถ้ำภูเขาหนึ่งอ่ะ เสร็จแล้วไปไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเหนื่อยจังเลยมาจุ๊บหน่อยดิแห่อะไร เขาให้จุ๊บไม่ใช่ให้แห่
แห่
ตะโกดูดิ เอา <laughs> เอาอะไรมาติดข้างหลังอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอีกมั้ง
ปิกนิก แล้วจะเป็นผู้เสี่ยงเข้าไป เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยฉันไม่กล้า มันสูงว่าเมื่อกี้แบบ
ไม่ต้องห่วงตกมายังไงก็ตาย
ก็กลัวอะไรก็เลยไม่โดดเนี่ย อืม โอ้ย
มีเท่าไหร่เอามาให้หมด
โอ้ยมีทั้งหมดแล้วให้หมดแล้วนะตัวละหัวใจให้หมดแล้วโอเคเมื่อทำท่านี้แล้วแบบจะเหนือกว่าอย่างนั้นนะเป็นใหญ่ว่างั้นนะ โอ้ย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไปเลยไม่ไปแล้ว
<laughs> ขึ้นมาอยากเล่น
ไปเลย
อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น
ไปเลย
มา
หัวร้อนแล้วเนี่ยหัวร้อน
พอเราก็กระทืบรถตัวเอง
หัวร้อน
ก็พังไง ขึ้นมา
โถ ให้เด็กขับรถ
อ่อนโยนได้แต่ห้ามอ่อนแอเอาไปใช้ซะ
อืม <laughs>